สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oma Thai Channel นะคะ สวัสดีแฟนเพจช่องดำช่องแดงและช่องฟ้าทุกคนก็วันนี้เราจะมาเล่ากันถึงเรื่องสาวไทยแต่งงานกับฝรั่งไม่ถึงปี ฝรั่งไม่ยอมต่อวีซ่าให้ หนูจะทำอย่างไรดี เรื่องเนี้ยก่อนอื่นพี่ต้องบอกน้องเขาก่อนว่าต้องบอกทุกคนก่อนว่าอย่าไปด่าไปว่าเขา เพราะว่าน้องคนนี้เขาได้รู้จักกับฝรั่งคนนี้ถึง 5 ปีนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าเขารู้จักไม่กี่เดือนแล้วเขามาแต่งงานไม่ใช่ รู้จักมา 5 ปีนะ5 ปีในขณะที่เขาไปหาเราเรามาหาเขาเนี่ยทุกอย่างมันโอเคหมด มันโอเคหมด แต่น้องเขาก็มาหาฝรั่งคนนี้ในช่วงสั้นๆ ก็มาได้แค่3 อาทิตย์เพราะว่าลางานได้แค่นั้น ก็ได้เคยมาหาฝรั่ง 5 ปีเนี่ยเคยมาหาฝรั่ง 2 ครั้ง ส่วน 5 ปีเนี่ยฝรั่งก็ไปหาเราเนี่ยก็ 6 ครั้ง 7 ครั้ง เพราะว่าเขาไปเขาว่างเขาก็ไปอ่ะเขาก็ไปหาเรา ตอนนี้พอทำเรื่องแต่งงานแต่งงานมาใช้ชีวิตแต่งงานอยู่ด้วยกัน โหมดของการเป็นแบบนั้นกับโหมดของการเป็นเมียมันแตกต่างกัน ตอนนั้นน่ะน้องเขายังสามารถรับผิดชอบตัวเองได้ น้องเขามีงานทำถึงแม้ว่าน้องเขาจะมาเที่ยวที่ต่างประเทศ3 อาทิตย์ กลับไปน้องเขาก็ยังมีงานทำถามว่าน้องเขาเดือดร้อนเรื่องเงินไหมเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินอะไร เพราะว่าเขาลางานมาเขาลางานมาเขาก็ได้เงิน เขาทำงานดีพอสมควรเขาก็ได้เงินเดือดร้อนที่ว่าฝรั่งจะต้องส่งเสียไหมไม่ฝรั่งให้เป็นบางครั้ง ซึ่งชีวิตการครองคู่แบบเนี้ยมันก็โอเคไงฝรั่งก็ถูกใจมากว่าผู้หญิงก็ไม่ได้หวังจะกอบโกยเงินเขาผู้หญิงก็มีงานทำเวลาที่ฝรั่งไปประเทศไทย ผู้หญิงก็จะลางานมาอยู่กับฝรั่ง ซึ่งในช่วงที่ลางานมาอยู่กับฝรั่งเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจว่าน้องเขาลาอะไรลาพักร้อนหรืออะไรเราก็ไม่รู้เนาะก็ลางานลาพักร้อนมั่งลาป่วยมั่งคงจะประมาณเนี้ยแล้วขณะที่เขาลางานเขาก็ยังได้เงินเดือน ทุกคนเขาก็ยังได้เงินเดือนอยู่ ตอนนี้พอมาใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่งในช่วงที่ฝรั่งไป holiday ที่ประเทศไทย ก่อนกลับฝรั่งก็ให้เงินก็ให้เงินก็ให้เงินแต่ก็เขาไม่ได้ส่งให้ทุกเดือนก็ให้เป็นบางครั้งเท่านั้น ที่ว่านึกอยากให้นึกอยากที่จะซื้อของขวัญให้หรืออะไรให้ ฉะนั้นทุกอย่างมันก็ลงตัวกันดี ก็เลยตัดสินใจว่าจะแต่งงานกัน เพราะว่าฝรั่งก็บอกว่า เธอฉันอยากมีครอบครัว อยากมีลูก อยากมีครอบครัวเหมือนคนอื่นเขาว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ฉันก็จะไม่ได้ต้องเดินทางมาหาเธอบ่อยๆ และเธอก็ไม่ต้องลางานมาหาฉันที่นี่ ซึ่งพอลางานมาหาที่เนี่ยฝรั่งก็ไม่สามารถที่จะพาน้องเขาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ได้ เพราะว่าฝรั่งก็ทำงาน ส่วนน้องเขาก็อยู่บ้านเก็บกวาดบ้านถูบ้านทำนู่นทำนี่ไปตามภาษาก็ไปเดินเล่นเที่ยวแถวๆนั้นมั่งอะไรมั่ง จะได้ออกไปข้างนอกทีก็คือวันอาทิตย์ ซึ่งฝรั่งก็บอกว่าชีวิตแบบเนี้ยก็คบกันมาตั้ง5 ปีแล้วเนาะชีวิตแบบนี้ฉันก็เบื่อฉันไม่อยากมีชีวิตแบบนี้ละ ก็เราก็แต่งงานกันเถอะ น้องเขาก็ตัดสินใจว่าคือ5 ปีเนี่ยมันไม่มีเรื่องไม่มีปัญหาไงทุกคน เขาก็เลยตัดสินใจแต่งงานพอแต่งงานจริงๆแล้วโหมดนั้นกับโหมดที่มาแต่งงานกันแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ก่อนที่จะแต่งงานเรามีงานทำ เรามีงานทำส่วน แต่งงานมาแล้วเนี่ยเรามาใช้ชีวิตอยู่กับเขาเรายังไม่มีงานทำเราต้องไปเรียนภาษาเราต้องมาว่าใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แบบไหนอะไรยังไงส่วนสามีก็ไปทำงาน กลับมา ใหม่ๆหลังจากที่เดินทางมาแล้วแต่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้วใหม่ๆก็ยังโอเคอยู่แต่อยู่ไปอยู่ไป ธาตุแท้สันดานเดิมออก ประมาณนั้น ก็จะชอบดื่มชอบอะไรซึ่งจริงๆแล้วฝรั่งคนนี้เขาก็ดื่มอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่าอาจจะเกรงที่ว่ามีแฟนก็เลยว่าเหมือนกับไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่แต่พอหลังจากแต่งงานแล้วเขาเป็นตัวของตัวเองมากเลย เขา ก็ดื่มก็อะไรคือก็เมาอ่ะเวลาเมาแล้วก็อาละวาดบางครั้งมีการ สูบอย่างอื่นอีกต่างหากซึ่งน้องเขาก็รับตรงนี้ไม่ได้ถามว่าในช่วงมา3 อาทิตย์ไม่เห็นเหรอก็ไม่เห็นไง ก็ไม่เห็นไงไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้แต่นี้พออยู่ด้วยกันอยู่ไปอยู่มาไอ้ความที่ว่าเป็นแบบนี้ ทั้ง ก่อนหน้านี้ที่ว่าคบกันมา5 ปีไม่ว่าเรื่องบนเตียงหรืออะไรมันก็จะปกติแต่พอมาแต่งงานแล้วมาอยู่จริงๆฉันคือฉันอยากจะโชว์ความเก๋าของตัวเองหรือว่าเป็นสันดานแบบนี้อยู่แล้วก็ไม่รู้ไม่มีการทานุถนอมเราไม่มีการว่า คือมันมีหลายๆเรื่องที่น้องเขาบอกว่าพี่หนูรับไม่ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่คบมา5 ปีเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบนี้เลยเขาสุภาพกับหนูมากแต่พอหลังจากแต่งงานแล้ว กักขระมากอันนี้เราไม่ขอลงรายละเอียดเนาะว่ากักขระแบบไหนแต่น้องเขาบอกว่ากักขระจนรับไม่ได้แล้วคราวนี้มันก็มีปัญหากันซึ่ง ทีแรกน้องเขาบอกว่าทีแรกอ่ะหนูก็ยอมคิดว่าเขาแค่อยากลองของใหม่เฉยๆอยากลองอะไรใหม่ๆเฉยๆแต่นานเข้านานเข้าเขากลับชอบเหมือนคนโรคจิตชอบสิ่งเหล่านี้มันทำให้หนูรับไม่ได้ตอนนี้การที่รับไม่ได้หนูก็เริ่มหนูไปเรียนภาษาหนูก็เริ่มหางานทำแล้วมันถึงจุด หนึ่งที่หนูไม่สามารถที่จะรับเหตุการณ์ตรงนี้ได้หนูจึงอยากขอหย่า แต่หนูพลาดเองที่ว่าหนูน่าจะอดทนอีกสักนิดเพราะหนูได้วีซ่าแค่1 ปีแต่นี้วีซ่า1 ปีเนี่ยพอวีซ่า1 ปีจะหมดมันต้องไปต่อทุกคนคนที่จะต้องไปเซ็นรับรองคือสามี เขาไม่เซ็น เขาไม่เซ็นให้เราเขาบอกเขาไม่เซ็น เพราะว่าเราก็จะเลิกเขาเดี๋ยวถ้าเกิดเขาไปเซ็นวีซ่าได้ต่อเดี๋ยวเธอก็ไปหาผู้ชายใหม่ฉันจะต้องเสียเงินให้เธอมา มาที่นี่โดยที่เธอได้ไปหาผู้ชายแล้วพอเธอไม่อยู่กับฉันเธอก็ไปหาผู้ชายใหม่วีซ่าเธอมีโอกาสอยู่ต่ออีกตั้ง1 ปีเธอมีโอกาสที่จะ ไป หาคนอื่นหรืออะไรอีกมากมายคือความคิดฝรั่งเนี่ยเป็นความคิดที่แย่มากๆแต่ก่อนหน้านั้นไม่เคยมีไม่เคยโชว์ แล้วเหตุการณ์ที่ว่าอ้าวแล้วที่ว่าบอกว่าอยากมีลูกอยากมีครอบครัวกับเราหมายถึงอะไร ก็น้องเขาก็คุยว่าอ้าวแล้วก่อนหน้านั้นที่เราคุยกันว่าเราอยากมีครอบครัวเราอยากงั้นเขาบอกว่า ผู้หญิงไทย หลายๆคนเขาบอกผู้หญิงไทยเนี่ยส่วนมากอ่ะก็มาจากสถานบริการอ้าวนี่ อันนี้นะพี่จะบอกให้นะฝรั่งคนนี้มองผู้หญิงไทยในแง่ลบมาตลอด เขาไม่เชื่อว่าน้องเขาเนี่ยทำงานบริษัทจริงๆเขาคิดว่าเวลาว่างน้องก็ต้องไปแอบขายตัวหรืออะไรแบบนั้นฉะนั้นเมื่อแต่งงานมาแล้วจะทำอย่างไรก็ได้ เพราะเธอเป็นของฉันแล้ว แต่งงานค่ะไม่ได้ซื้อหมามาเลี้ยงฉะนั้นจะทำยังไงก็ได้ไม่ได้น้องเขาไม่ยอมพอไม่ยอมปุ๊บมันก็เลยมีปัญหานี้เกิดขึ้นไอ้ที่ว่ารักใคร่กันดีจะสร้างครอบครัวกันมันเป็นแค่คำหลอกลวงถามว่าอ้าวแล้วทำไมถึงยอมแต่งงานด้วยก็ก่อนหน้านี้เขาไม่เป็น พอแต่งงานเสร็จแล้วเขาเป็น แล้วความคิดของเขาที่เขาเห็นแก่ตัวหรืออะไรเนี่ยก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้เคยโชว์ออฟมาเลยก็ เลยไม่รู้ พอตอนนี้แต่งงานมาแล้วเขาเป็นอย่างเงี้ย แล้ววีซ่ามันกำลังจะหมดเขาก็ไม่ไปต่อให้หนูจะทำอย่างไรดีไม่ต้องทำอย่างไรคะลูก หนูก็ต้องกลับ ต้องกลับเพราะว่าในเมื่อเขาไม่ต่อวีซ่าให้หนูจะไปทำยังไงเพราะว่าต่างประเทศเนี่ย ถ้าวีซ่าไม่ถึงปีอันนี้อยู่ในประเทศเยอรมันเนาะอยู่ในประเทศเยอรมัน ก็คือถ้าเกิดว่า วีซ่าหมดถ้าผัวไม่ต่อให้ก็ต้องกลับ ก็ต้องกลับเพราะว่ากฎหมายใหม่มันก็ออกไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราสามารถโอ้ยอยู่ไม่ได้เราต้องมีเรื่องแล้วฝรั่งเขาไม่ได้ตบได้ตีเราถ้าสมมุตินะอันนี้พี่พูดเนี่ยถ้าสมมุติว่าสามีของน้องเขาเนี่ยตบตีน้องเขาน้องเขาสามารถไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานสงเคราะห์ของประเทศเยอรมันได้ก็สามารถที่จะอยู่ต่อได้เพราะสงเคราะห์เขาจะช่วยทั้งเรื่อง บ้านเรื่องที่อยู่แล้วก็เรื่องแยกออกจากผู้ชายคนนี้ทั้งเรื่องยาเรื่องอะไรเขาจะช่วยแต่อันนี้เขาไม่ได้ทำอะไรไง เขาไม่ทำอะไรแล้วเขาก็ไม่ต่อวีซ่าให้ อันนี้พี่บอกหน่อยน้องนิดนึงจริงๆอ่ะในเมื่อน้องอดทนมาจนเกือบวีซ่าจะหมดเนี่ยทำไมไม่ทนอีกนิดนึงให้วีซ่าให้เขาต่อวีซ่าให้เราก่อน เพราะบางคนอ่ะพอไปต่อวีซ่าอีกครั้งหนึ่งก็จะได้3 ปีเลยอย่างเงี้ยมันก็เราก็จะมีเวลาแต่ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้ในเมื่อทำอะไรไม่ได้หนูก็กลับบ้านก่อนดีไหมเพราะหนูก็บอกว่าเขาก็ไม่เคยตบเคยตีหนูแต่เขาเพียงแต่กระขะเรื่องแบบนี้ซึ่งเรื่องแบบนี้เราจะไปพูดส่งเดชเราไม่มีหลักฐานมันก็ไม่ได้ฉะนั้นการที่เราจะไปสงเคราะห์ที่หน่วยงานสงเคราะห์ของประเทศเยอรมันถ้าสามีตบตี มีรอยบาดแผลมีรอยตบรอยตีรอยอะไรเขาจะช่วยทันทีตำรวจเขาจะเข้ามาช่วยแล้วก็หน่วยงานสงเคราะห์เขาจะมาช่วยเดินเรื่องทันทีแต่ถ้าไม่มีบาดแผลไม่มีอะไรเงี้ยคือถ้าผู้ชายอ้างว่า เราก็ไม่ค่อยเป็นภาษาด้วยผู้ชายอ้างว่าอ๋อฉันไม่ต่อวีซ่าให้เขาเพราะเขาอะ จะไปหาผู้ชายอื่น มันก็ ยากก็ถ้าถามพี่เนาะกลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อนก็ได้ค่ะกลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อน แล้วก็ให้เขาเดินเรื่องหย่าหรือไม่ก็ถ้าห่างกัน1 ปีมันก็จะหย่าอัตโนมัติครั้งหน้าเอาใหม่ เจอผู้ชายคนไหน ศึกษาดีๆดูดีๆและคุยกันให้ดีๆอันนี้น้องเขาบอกว่าหนูไม่เคย สอบถามเรื่องส่วนตัวเขาเลยถึงว่าจะคบกันมานานแต่ก็เราจะให้เกียรติเขาอย่างนั้นนี้ส่วนเขาก็ปกติธรรมดากับหนูแต่หนูไม่เคยรู้เลยว่าลึกๆเขาคิดกับผู้หญิงไทยแบบนี้แล้วคิดว่าหนูจะต้องแอบไปขายตัวหรืออะไรอย่างนี้มันเป็นอันนี้พี่บอกเลยมันไม่ได้ผู้ชายทุกคน น้องเขาโชคร้ายที่มาเจอผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นโรคจิต อาจจะเป็นโรคจิตแล้วก็ คือที่คบกับเรามา5 ปีเนี่ยก็คือถูกใจเราด้วยนั่นแหละแต่พอมาแต่งงานมาจริงๆก็อยากจะให้เรามาอยู่แบบสนองอารมณ์ตัวเอง เท่านั้นเองก็คราวนี้ก็ในเมื่อน้องเขาไม่ยอมก็ต้องมันก็มีปัญหากันแต่พี่ก็ บอกตรงว่าเราไม่ควรยอมเพราะว่าถ้าเรายอมเราก็ต้องยอมตลอดไปเนาะเรามาที่นี่เราก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันเราก็เป็นคนเหมือนกัน ฉะนั้น เรื่องนี้น้องเขาแค่แชร์มาให้เป็นประสบการณ์ถึงแม้จะคบมา5 ปี นิสัยแท้สันดานแท้ๆของฝรั่งยังไม่รู้เลยอันนี้ก็เป็นความโชคร้ายของหนูหลายๆคนน่ะเขารู้จักกันไม่นานเขาแต่งงานมาก็มาเจอผู้ชายที่โอเคมันไม่ถึงกับแบบเลิศเลอ perfect หรอกแต่แค่โอเคอยู่ด้วยกันได้ก็โอเคก็มีฉะนั้นเรื่องนี้ก็ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะทุกคนถ้าไม่เกิดขึ้นกับเราก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเอะใจไว้สักนิดนึงก็ยังดี พี่ถามน้องเขาว่าแล้วในขณะที่ 4-5 ปีที่คบกันเนี่ยไม่มีเอ๊ะมีอะเลยเหรอเคยค่ะเคย เขาชอบเปิดวิดีโอเปิดแบบ เปิด เรื่องบนเตียงเนี่ย แบบที่ไม่ปกติให้เราดู แต่เราก็บอกเขานะว่าเราไม่ชอบแต่เขาก็ โอ๊ยฉันก็แค่ดูเฉยๆคือจริงๆเขาเทสเราตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าได้ไหมนะอะไรที่เราไม่ยอมตั้งแต่ทีแรกแต่นี้เขาก็หยุดความคิดเขาลงตรงนั้นแต่น้องเขาไม่ได้เอะใจถ้าน้องเขาเอะใจสักนิดนึงเฮ้ยแล้วถ้าไปอยู่กับเขาแล้วเขาเป็นอย่างนี้เขาจะยอมในเมื่อเขาชอบเรื่องแบบนี้เขาจะยอมไม่ทำเรื่องแบบนี้ตลอดชีวิตเลยเหรอเราต้องคิดอันนี้น้องเขาก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นคิดว่าเขาก็รักเรามากเขาคงจะไม่ถึงแม้จะเขาจะชอบแบบนั้นเขา น้องเขาบอกเขาชอบเปิดให้ดูอยู่เสมอเวลาที่ไปหาเขา เวลาที่มาหาเขาที่นี่เขาก็เปิดให้ดูแต่เขาไม่ได้ทำอะไรแต่พอหลังจากแต่งงานเท่านั้นแหละซาตานมาสิงน้องเขาก็เลยแบบว่ารับไม่ได้ก็เรื่องนี้ก็ฟังกันดีๆเนาะไม่ด่าไม่ว่ากันน้องเขากำลังจะต้องกลับประเทศไทยถ้าถามพี่พี่ว่าต้องกลับประเทศไทยเพราะว่า ไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนนี้วีซ่ากำลังจะหมดแล้ว ก็ไม่รู้จะไปเริ่มต้นตรงไหนเพราะแล้วก็ทางอำเภอเขาก็บอกว่าถ้าสามีไม่เซ็นก็ไม่ได้ สามีถ้าไม่ได้ตบได้ตีก็มันก็ไม่มีหลักฐานที่จะไปทำอะไรเขาได้ เพราะว่าสามีเขาก็พูดอีกอย่างหนึ่ง ส่วนเราก็ไปพูดอีกอย่างหนึ่ง ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ พี่เป็นกำลังใจให้สู้ๆ ครั้งหน้าถ้าเจอผู้ชายก็สังเกตให้ลึกกว่านี้แล้วกัน ถ้าคิดว่าจะหาผัวฝรั่งต่อ อันนี้ก็เป็นผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่โชคร้ายมาเจอฝรั่งไม่ดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ